แม่คะ นี่พี่เชนแฟนหนูเองค่ะ
สวัสดีครับป้า นี่ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ผมหิวแล้วเนี่ย
กินผลไม้รองท้องไปก่อนนะ กับข้าวน่าจะยังไม่เสร็จอ่ะ
คุณก็แกะเปลือกสิ ไม่แกะแล้วผมจะกินยังไง
นี่เหรอ ที่ลูกบอกว่าเขาดูแลลูกดี
พี่เชนเขานั่งรถมาทั้งวันนะคะแม่ น่าจะเหนื่อย แต่ปกติเขาเป็นคนดูแลหนูดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยค่ะ
กตัญญูอย่างนั้นเหรอ นั้นเธอลองนัดพ่อแม่ของเธอมากินข้าวกันสักมื้อหนึ่งสิ จะได้คุยเรื่องแต่งงานของเธอทั้งสองคน
เอ่อ แต่งงานนะครับ ผมว่ามันเร็วไปนะครับ อีกอย่างเหมยเขาก็คงยังไม่พร้อมอะครับ ใช่ไหมเหมย
อืมใช่ค่ะแม่ แต่งช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เธอทั้งสองคนน่ะ อายุก็จะสามสิบแล้วนะ ยังไม่คิดเรื่องแต่งงานกันอีกเหรอ ฉันว่าเธอสองคนน่ะ คงไปกันไม่รอดหรอก ฉันเองก็ไม่สนับสนุนให้เธอสองคนน่ะคบกันนะ ไป ไปได้แล้ว ไป ลุกขึ้น ไป
แม่ แม่
เหมยมาเดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวพี่กังวลให้นะ
พี่ดีกับฉันจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะ ฉันรักพี่นะ
เราไปกันเถอะ
เออเดี๋ยวก่อนพี่ ฉันมีอะไรจะบอกพี่อ่ะ คือแม่ฉันเขาเข้มงวดแล้วก็ห่วงลูกสาวมาก พี่ระวังตัวหน่อยนะ
อืม เหมยไม่ต้องกังวลนะ ไป สวัสดีครับคุณป้า เอ่อผมชื่อฟู่ครับ เป็นแฟนเหมย เออเห็นเหมยบอกว่าคุณป้าชอบทานผลไม้ผมก็เลยซื้อผลไม้มาด้วยครับ
แม่คะ
เข้ามาข้างในกันก่อนสิ
ครับ
มากันเหนื่อยๆอ่ะดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณครับคุณป้า
แม่คะหนูหิวข้าวจังเลยอ่ะที่บ้านมีอะไรกินไหมคะ
ได้สิ เดี๋ยวแม่ไปทำให้นะ รอแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยวผมไปจัดการเองดีกว่าครับ นานๆเหมือนจะกลับบ้านมาที คุณป้านั่งคุยกับเหมยดีกว่า เดี๋ยวเรื่องในครัว ผมจัดการเอง
มันจะดีเหรอ เธอเพิ่งมาบ้านนี้ครั้งแรก จะให้เข้าครัวทำกับข้าวเลยเหรอ
ดีสิครับ เพราะผมรู้ว่า เหมยอ่ะเขาชอบทานอะไร คุณป้านั่งพักเถอะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยพี่นะ
อืมไม่ต้อง เหมยนั่งคุยเป็นเพื่อนแม่ดีกว่า
ก็ได้ค่ะ อิ่มกันแล้วเนาะงั้นหนูไปล้างจานนะคะ
เหมย เดี๋ยวพี่ไปล้างเอง หนูยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ด้วย เดี๋ยวทำแก้วแตกบาดมือขึ้นมาจะทำไง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
งั้นหนูไปปอกผลไม้นะคะแม่
คุณป้าครับ ผมมีเรื่องจะขอคุยด้วยหน่อยครับ
มีอะไรเหรอ
คือพ่อแม่ผมอยากจะขอนัดคุณป้าทานข้าวสักมื้อหนึ่ง เพื่อคุยเรื่องสินสอดที่จะมาสู่ขอเมยครับ
อืม ดีเลย นั้นฟู่ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ แล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยกับป้า
จริงนะครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตไปโทรหาท่านก่อนนะครับ
ได้สิ ไปเถอะ
แม่คะเมื่อสองปีก่อนหนูพาแฟนกลับมาบ้านแม่ยังไล่เขาอยู่เลยแต่ทำไมครั้งนี้แม่ถึงยอมง่ายจังเลยคะ
เหมย แม่น่ะ เห็นเราสองคนตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะ ฟู่เองอ่ะเขาเดินกางร่มให้ลูกตลอดเลย แถมอีกมือหนึ่งอ่ะยังถือของพลุงพลังไปหมดเลย พอเข้ามาในบ้านเรา เขาก็รับอาสาที่จะทำกับข้าวให้เราทาน แล้วเขาก็ยังล้างถ้วยชามจนหมดเลย โดยที่ลูกไม่ต้องแตะต้องอะไรเลยอ่ะ แม่ว่าเขาต้องรักและดูแลลูกได้ดีแน่นอนเลย
จริงเหรอคะแม่
จริงสิ และเขาก็ยังให้เกียรติเราอีกนะ โดยที่เขาแนะนำพ่อแม่เขาให้รู้จักกับเรา ต่อไปเนี้ยเหมยต้องปฏิบัติกับเขาดีๆนะ ความรักน่ะ มันต้องพึ่งพากันทั้งสองฝ่ายนะลูก
ค่ะแม่ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
เหมยคุยอะไรกับแม่อะดูมีความสุขจังเลย
แม่ฉันบอกว่าพี่เป็นคนนิสัยดี บอกให้ฉันทำตัวดีๆกับพี่ให้มากๆน่ะ
คุณแม่สบายใจได้เลยนะครับ ผมจะรัก และดูแลเหมย เหมือนกับที่คุณแม่รักลูกสาวเลยครับ
ที่จริงแล้วแม่มีเหตุผลของแม่ แม่รู้ว่าแม่ไม่สามารถดูแลฉันไปตลอดได้ แม่เลยเลือกคนที่สามารถดูแลฉันได้ดีเหมือนแม่ มาแทนที่ท่านเท่านั้นเอง